กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเวลตันนะครับผมอันดับ สอง ของโลกนะครับ หรือว่า top สาม ของโลก นั่นก็คือ Lamine Yamal นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นร่างใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็เพิ่งคว้ารางวัลนะครับอันดับ สอง ของบัลลงดอร์นะครับผมร่างนี้นะครับอยู่ในแพ็คของบัลลงดอร์นั่นเองนะครับ เรามาดูกันครับว่าร่างนี้จะโหดแค่ไหนนะครับผมจะโหดกว่าร่างที่เป็นร่าง Blitz Error หรือเปล่านะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการเล่นนะครับในเกมครับ เรามาทำความรู้จักนะครับกับประวัติของ Lamine Yamal กันบ้างดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อที่สุดในโลกฟุตบอล เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ทำลายทุกสถิติที่ขวางหน้า ราวกับว่าเขากำลังเล่นเกมอยู่ เขาคือ Lamine Yamal จุดเริ่มต้น อัจฉริยะวัย สิบห้า ถ้าพูดถึงศูนย์ฝึกลามาเซียของบาร์เซโลนา ชื่อแรกที่คนนึกถึงคือเมสซี่ แต่ตอนนี้โลกกำลังรู้จักกับเด็กคนใหม่ ยาเมาเข้าสู่สโมสรตั้งแต่ เจ็ด ขวบ และแค่ไม่กี่ปีต่อมาในวัยเพียง สิบห้า ปี เขาก็กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์บาร์ซ่าที่ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการ เขาทุบสถิติผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดในลาลิก้า และผู้ทำแอสซิสต์อายุน้อยที่สุดอย่างต่อเนื่อง ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่าเด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ สู่แชมป์ยุโรป สร้างตำนานในข้ามคืน ความตื่นเต้นพุ่งถึงขีดสุดเมื่อยาเมาก้าวสู่ทีมชาติสเปน และเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในวัยเพียง สิบหก ปีเศษ เขาลงสนามในฐานะนักเตะอายุน้อยที่สุดของทัวร์นาเมนต์ และทำผลงานที่น่าเหลือเชื่อ ลูกยิงในรอบรองชนะเลิศทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดตลอดกาลของยูโร และวันต่อมาเขาก็พาทีมคว้าแชมป์ยูโรได้สำเร็จ อายุ สิบเจ็ด ปี คว้าถ้วยแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรป และทำลายสถิติเปเล่ในการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่คว้าแชมป์นานาชาติลงอย่างราบคาบ นี่มันยิ่งกว่าเทพนิยาย รางวัลใหญ่ โกปาโทรฟี่ สองสมัยซ้อน เรื่องราวของยาเมาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เขาเป็นหัวใจหลักของบาร์ซ่า ทำไปถึง สิบแปด ประตู ยี่สิบห้า แอสซิสต์ และพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศ และรางวัลส่วนตัวที่เพิ่งได้รับไปสดๆร้อนๆ คือ รางวัลโกปาโทรฟี่ ซึ่งมอบให้นักเตะ ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ดีที่สุดในโลก ยาเมาสร้างประวัติศาสตร์ เป็นผู้เล่นคนแรกที่คว้ารางวัลนี้ได้ สอง ปีติดต่อกัน ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือความยิ่งใหญ่ที่ต่อเนื่อง อนาคต เป้าหมาย ballondor ถึงแม้เขาจะพลาดรางวัล ballondor ปี สองพันยี่สิบห้า ไปอย่างเฉียดฉิว โดยจบในอันดับ สอง แต่การติดอันดับท็อป สาม ในวัยเพียง สิบแปด ปี ก็ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ ในขณะที่เขายังคงสวมเครื่องมือจัดฟัน และเพิ่งได้รับมอบเสื้อหมายเลข สิบ อันศักดิ์สิทธิ์ของสโมสร โลกกำลังจับตามอง อนาคตของฟุตบอลมาถึงแล้ว และมันอยู่ในเท้าของเด็กหนุ่มที่ชื่อ Lamine Yamal เมื่อพูดถึงคำว่า ดาวรุ่งพุ่งแรง ในโลกฟุตบอลปัจจุบัน ไม่มีชื่อไหนถูกพูดถึงไปมากกว่า Lamine Yamal ดาวเตะมหัศจรรย์จากบาร์เซโลนาที่ก้าวเข้าสู่วัย สิบแปด ปี พร้อมผลงานที่เกินกว่านักเตะรุ่นพี่หลายคน จะทำได้ตลอดอาชีพ จุดสูงสุดกับบาร์เซโลนาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ยาเมา กลายเป็นหัวใจหลักของทีมบาร์เซโลนา ลงสนามไปกว่า ห้าสิบห้า นัด ยิงได้ สิบแปด ประตู และทำอีก ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ ตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อสำหรับนักเตะอายุเพียง สิบแปด ปี เขามีส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศ ทั้งลาลิกา โกปาเดลเร และซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญา กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมในทุกแมตช์ บนเวทียุโรป ไม่เพียงแต่ในลีก ยาเมายังสร้างประวัติศาสตร์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในรอบรองชนะเลิศ พร้อมกับลงเล่นครบ หนึ่งร้อย นัดให้กับบาร์ซ่า ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วัน ตัวเลขที่สะท้อนความต่อเนื่องและความสำคัญที่เขามีต่อสโมสร ความสำเร็จกับทีมชาติสเปน สำหรับทีมชาติ ยาเมายังเป็นแกนหลักของสเปน เขามีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ และพาสเปนไปไกลในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก ผลงานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง แต่คือซูเปอร์สตาร์ระดับชาติไปแล้ว รางวัลส่วนตัวและเกียรติยศ ผลงานอันโดดเด่นส่งผลให้เขาคว้าโคปาโทรฟี่ สอง ปีติดต่อกัน เป็นผู้เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ดีที่สุดในโลกถึง สอง สมัยรวด และยังได้รางวัล Golden Boy สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น ในการประกาศผลรางวัล ballondor ปี สองพันยี่สิบห้า ยาเมาจบลงที่อันดับ สอง ของโลก ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี ทำลายสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ติดท็อป ทรี บทสรุป จากเด็กน้อยวัย สิบห้า ที่แจ้งเกิดบนเวทีลาลิกา วันนี้ที่อายุเพียง สิบแปด เขาก้าวขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของบาร์เซโลนา ทีมชาติสเปน และอนาคตของฟุตบอลโลก เส้นทางต่อไปของเขา คือการไล่ล่ารางวัล ballondor ที่รออยู่ไม่ไกล และนี่คือเรื่องราวของ Lamine Yamal อัจฉริยะลูกหนังแห่งยุคใหม่
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับประวัติของ Lamine Yamal นะครับ เรามาดูนะครับในเกมกันบ้างแล้วกันนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็จะขออัพเป็น auto ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ ถ้าเป็น auto นะครับผม สำหรับในร่างนี้นะครับก็จะมาในส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็อายุ สิบแปด นะครับถนัดเท้าซ้ายนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นฤดูกาลล่าสุดเลยนะครับผม World Player of the Year ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ Lamine Yamal ร่างนี้นะครับมาในสไตล์ Cross Specialist นะครับผมแล้วก็จะมี เอ ไอ มาให้เพียบเลยครับมี Trickster นะครับ Magazine Run Speeding Bullet แล้วก็ Incisive Run นะครับ Early Crosser นะครับผมก็ให้มาหลายอย่างเลยนะครับผม Overall เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับผม Awareness แปดสิบห้า ครับ Ball Control เก้าสิบสาม นะครับ Dribble เก้าสิบหก การไปกับบอล เก้าสิบห้า นะครับ Low Pass เก้าสิบเอ็ด นะครับ Lofted Pass แปดสิบเก้า นะครับผมการจบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับแล้วก็ให้ลูกโค้งมาอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับก็จะน้อยกว่าร่าง Blitz Curler นะครับผม speed นั้นให้มาเยอะมากนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับผมแล้วก็ Acceleration นะครับ เก้าสิบสี่ ครับพลังการเตะ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม balance การทรงตัว เก้าสิบห้า นะครับผมการเข้าปะทะ เจ็ดสิบสอง ครับ Stamina ให้มา เก้าสิบ นะครับการใช้เท้าที่ไม่ถนัดนะก็คือ very high อ่าคือ high นะครับผมก็สามารถใช้ได้ทั้งสองเท้านั่นเองนะครับผมสำหรับ booster เม็ดแรกให้มาเป็น Technical นะครับผมก็จะเพิ่มในเรื่องของ Ball Control Dribbling นะครับ Tight Possession นะครับแล้วก็ Low Pass Player Stat นะครับผมส่วนสกิลที่ผมสุ่มได้นะครับก็จะเป็น Ball Carry นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้ค่าพลังไปถึง หนึ่งร้อยหก ได้ครับผมถ้าไปโมไส้ในใหม่นะครับผมก็จะเพิ่ม Dribbling Tight Possession เหมือนกันนะครับเพิ่ม speed ด้วยนะครับแล้วก็ balance นะครับผมมาดูสกิลพิเศษและก็สกิลติดตัวกันบ้างนะครับผมก็จะมี Double Touch Flip Flap Marseille Turn ครับ Sole Control สกิลพิเศษ Momentum Dribbling นะครับผม Long Range Curler Through Passing Pinpoint Crossing นะครับแล้วก็สกิลพิเศษ Edge Crossing นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี Outside Curler ด้วยนะครับผมสำหรับ booster ที่แนะนำนะครับขอแนะนำเป็น Striker Instinct แล้วก็ Booster Crossing ก็ได้นะครับผมเรามาดูวิธีการโมนะครับอัพใหม่นะครับเพื่อไป หนึ่งร้อยหก นะครับผมก็จะทำการลด lower body strength นะครับผมลด speed ลง หนึ่ง แต้มนะครับแล้วก็เอาไปเติมเป็น acceleration นะครับง่ายๆเท่านี้นะครับก็จะเป็น สี่ แปด แปด เก้า สิบเอ็ด ครับ สี่ แปด แปด เก้า สิบเอ็ด ครับก็สามารถทำให้ไป หนึ่งร้อยหก แบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับโดยใช้โค้ดนะครับอัลมูริมนะครับเป็นสไตล์เอาไวนั่นเองนะครับผมเราก็จะได้ค่าพลังนะฮะเป็น speed เหลือเป็น เก้าสิบแปด นะครับแล้วก็ acceleration เพิ่มมาเป็น เก้าสิบห้า นะครับ Kicking Power เหลือเป็น เก้าสิบ นะครับผมเราจะได้ overall สวยๆครับก็คือ หนึ่งร้อยหก นั่นเองครับผมต่อไปเรามาดูการเล่นกันบ้างครับว่าร่างนี้จะเล่นจริงแล้วจะมีการเล่นเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับจะโหดแค่ไหนนะครับกับร่าง Lamine Yamal Edge Crossing Momentum Drip ร่างนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพยายามตัด highlight มาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อเป็นการรีวิวประสิทธิภาพนะครับของ Lamine Yamal ร่างนี้นะครับซึ่งเราจะเน้นในการเปิดโหม่ง crossing นั่นเองนะครับผมสายเปิดโหม่ง gaming นะครับผมไหนๆก็นะครับสร้างสไตล์มาเป็น Cross Specialist แล้วนะฮะเรามาดูประสิทธิภาพของ Edge Crossing กันครับผม แล้วก็จะมีการทดสอบการยิงด้วยนะครับผมเมื่อมีโอกาสได้ยิงครับว่าจะยิงคมหรือเปล่านะครับผมก็ยังมีนะครับสำหรับลูกโค้ง แปดสิบเจ็ด นะครับก็ยังพอยิงลูกปั่นได้นะครับถึงอาจจะไม่ถึงเอ็ดอาอาจจะไม่ถึง Blitz Curler นะครับผมแต่ก็ยังสามารถยิงลูกโค้งได้ที่ค่าพลัง แปดสิบเจ็ด ด้วยนะครับผมแล้วจังหวะนี้นะครับผมลากไปแล้วครับเพื่อนๆ dribble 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 ไปทางข้างแล้วก็เปิดโหม่ง crossing บึ้มโอ้โหนะจังหวะนี้นะครับผมเลี้ยงบอลติดเท้ามากๆนะครับผมแล้วก็ crossing เข้ามาครับผมแล้วก็โขกชาวร็อกเข้าไปนะครับผมยังไม่เข้านะฮะ <laughs> สังเกตดูการวิ่งนะครับ เอ ไอ ก็จะมีการวิ่งเติมตลอดเหมือนกันนะครับผมนะมีการโบกไม้โบกมือเอ้าเข้าไปแล้วครับผมเอ้านะ <laughs> โอ้โหตัวนี้เป็นนักเตะใช้ดาวแรกนะครับผมแทมมี่อับราฮัมนะครับผมอับราฮัมนะครับผมเข้าเฉยเลยครับผมโอ้ยิงโคตรสวยนะบึ้มโอ้โหนะครับผมยิงสวยมากๆครับร่างนี้นะครับก็เพิ่งไปแลกมาเหมือนกันนะครับลองแลกมาเล่นดูนะครับ <laughs> สำหรับสกิลพิเศษนะครับ Momentum Drift ที่มีให้มานะครับก็จะเพิ่มความลื่นไหลความพลิ้วไหวเป็นอย่างมากเลยนะครับสังเกตดูครับผมก็ช่วยได้มากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ใช้อนาล็อกคล่องๆนะครับผมก็ช่วยได้มากนะครับผมเนี่ยการเคลื่อนไหวแบบพลิ้วไหวนะครับ Momentum Drift นะครับผมทำให้เล่นสนุกมือมากนะครับการไปกับบอลนะครับการ drift นะครับผมแล้วก็บวกกับ Momentum Drift นะครับผมมันช่างเป็นอะไรที่ลงตัวนะครับสำหรับร่าง Lamine Yamal ร่างนี้ที่สุดเลยนะครับผมค่อนข้างพลิ้วเลยนะครับเพื่อนๆในเรื่องของการจ่ายบอลนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าจ่ายบอลได้โคตรแม่นเลยนะครับผมมีประสิทธิภาพมากนะครับผมจังหวะนี้ครับหลุดมาแล้วครับผมแล้วก็เปิดโหม่ง gaming โอ้โหแล้วก็ลูกโหม่งก็ยังใช้ได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่มีดีแค่การเลี้ยงบอลการเปิดบอลนะครับผมลูกโหม่งก็ใช้ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของสกิลพิเศษที่ผมสุ่มได้เพิ่มเติมมานั่นก็เป็นนั่นก็คือสกิลอ่า heading นั่นเองนะครับผมนี่ครับโหม่งสวยเหมือนกันนะครับผมนี่ไม่ธรรมดาครับแล้วก็จะมีท่าดีใจแบบนี้ด้วยนะครับผม <laughs> เข้าไปแล้วครับผมจากการโหม่งนะครับมาดูภาพช้ากันอีกทีนะครับผมดอกนี้นะครับผมเปิดโหม่ง crossing ไปแล้วก็โหม่งเต็มหัวนะครับผมอย่างแม่นยำเลยครับผมเข้าไปเลยนะครับผมบึ้มโอ้โหนะฮะขนาดโอลิเวอร์คานยังบอกจับไม่ได้จริงๆครับไม่ทันจริงๆและจังหวะนี้ครับแย่งลูกมาได้แล้วครับผมแล้วก็ทำชิ่งไปทางด้านข้างครับผมตอนนี้หลุดแล้วครับผมเปิดโหม่ง crossing บึ้มแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหนะครับจังหวะการเข้าแย่งบอลครับผมนี่ครับขโมยมาดื้อๆครับผมแล้วก็ส่งต่อไปที่ราอูลนะครับราอูลชิ่งไปต่อแล้วก็เปิดโหม่งเอก crossing นะครับผมแต่ไม่ได้โหม่งนะครับผมซ้ำเข้าไปครับนี่ครับด้วยเท้าซ้ายครับผมนิ่มๆเลยครับผมประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเลยนะครับผมร่าง crossing นี่มันเปิดโหม่งมันจริงๆนะครับผมเพื่อนๆ ถึงแม้จะไม่มี Blitz Curler นะครับแต่ว่าก็เล่นมันเหมือนกันครับแล้วจังหวะนี้หลุดไปอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหหลุดยาวแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับผมอือหือโคตรสวยเลยครับเพื่อนๆโอ้โห Lamine Yamal จ่ายคมแบบนี้ครับผมโอ้โหจ่ายแบบโยนยาวเลยครับเพื่อนๆมาดูภาพช้าอีกครั้งนะครับผมโอ้โหนะฮะ จ่ายยาวเป็นกิโลเลยเพื่อนๆ เรียกว่าไม่ต้องมี link up ใดๆก็จ่ายยาวแบบนี้ได้นะครับโอ้โหนะครับ จ่ายบอลดีมากนะครับผมแทงทะลุช่องเป็นกิโลเลยเพื่อนๆนะฮะ บึ้ม เต็มๆครับผม ผ่านไปครึ่งแรกนะครับก็จะอยู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการปรับแผนเล็กน้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ลงมานะครับผม ก็จะดันสูงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะลองนะครับเอา Lamine Yamal นะครับขึ้นไปอยู่เป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับผมเอา ดร็อกบาเข้ามาโหม่งนะครับผมแล้วก็เอาการ์เรตเบลลงมานะครับผมนี่ครับปรับสูงขึ้นครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เราจะเติมเกมบุกนะครับขึ้นเป็นสีแดงหนึ่งขีดนะครับผมแล้วลูกนี้ครับเปิดโหม่ง gaming แล้วก็โคเข้าไปอือหือไม่เข้าครับผม โดนสกัดไว้ก่อนนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ น่าจะหัวเสียเหมือนกันนะครับโดนไป สี่ศูนย์ แล้วนะครับผม แล้วดอกนี้ครับผมโอ้โหเปิดหลุดเข้ามาครับอืมพลาดครับผมดอกบายังไม่ทันได้ง้างเท้าเลยครับผม ก็โดนตัดออกมาก่อนครับ ตอนนี้ทีมตรงข้ามครับก็ยังไม่สามารถ ทำประตูได้แม้แต่ประตูเดียวนะครับแล้วจังหวะนี้ครับหลุดไปแล้วครับผมจะเป็นประตูหรือเปล่าครับผม อืมนะครับผมหวาดเสียวเหลือเกินนะครับผม ค่อนข้างจะกดดันเหมือนกันนะครับผม <laughs> บอลมาเข้าเท้าของดร็อกบาชิงไปที่กาเบรียลแล้ว โอ้โหกาเบรียลซ้ำอืมไม่ทันครับ ไม่ใช่แค่ไม่ทันบอลนะครับผมคนพากย์ก็พากย์ไม่ทันเหมือนกันนะครับผม <laughs> ยังอยู่ที่ฝั่งเรานะครับผมจี้ไปแล้วก็กาเบลลูกนี้หลุดมาแล้ว หลุดมาทางปีก Lamine Yamal เปิดลูกนี้แล้วก็อือกาเบลยิงไม่คมครับผม อาจจะรีบยิงไปหน่อยนะครับผมพลาดไปหนึ่งส่วนสี่ไมครอนเท่านั้นเองนะครับผมโอ้โหนะฮะน่าเสียดายจริงๆครับลูกนี้ไม่เข้าครับผม บึ้มนะผมเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ หลุดเมื่อไหร่ก็เป็นได้เปิดเมื่อนั้นครับผมโอ้ลูกนี้หลุดไปแล้วครับเพื่อนๆวิ่งทันหรือเปล่า speed speed อือหือแล้วก็โอ้โหเกือบได้ครับเกือบได้ วิ่งเร็วนะครับ โดย speed ที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ครับผม Lamine Yamal นะ Cross Specialist นะครับ Eight Crossing Momentum Drift นะครับเพื่อนๆหลุดเมื่อไหร่มีเสียวทันทีครับผมจังหวะนี้หลุดไปอีกแล้วครับผมแล้วก็ลากยาวไปครับผม Lamine Yamal ลากไปครับผมโอ้โห speed แล้วก็เปิดแล้วก็เปิดอือหือเสียดายดอกนี้เปิดแล้วก็ยิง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 อือหือซ้ำซ้ำโอ้โหเรียบร้อยครับผม อือหือข้อดีข้อดีข้อดีครับผม ได้ไปอีกลูกแล้วครับผมกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับผมอือหือ เป็นประตูที่ห้าแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหบ้าไปแล้วครับผม ดอกนี้นะครับผมยิงโค้งๆครับผมแต่ไม่เข้าครับปัดไว้ได้แต่ก็โดนซ้ำครับผมเรียบร้อยนะครับโดยกาเรตเบลนั่นเองนะฮะ โคตรตึงครับผมห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับผมแล้วจังหวะนี้แฟรงค์ไดการ์ดแย่งมาได้นะครับแล้วก็ชิงไปที่ด็อกบาร์แล้วก็ชิงต่อครับกาเบรียลแล้วก็ชิงมาที่กาเบรเบลโอ้โห ซ้ำไปแบบนิ่มๆสบายๆครับผมทำชิงกันแบบแฮตทริกมากๆเลยนะครับอือ ถ้าเทียบกันกับมวยปล้ำก็เหมือนการทำอ่าเขาเรียกอะไรนะ tag team เออเหมือนการ tag team เข้าไปแล้วก็กระแทกบึ้มโอ้โห โซบอสไลน์ครับผม อยู่ในช่วงท้ายๆเกมครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็หลุดไปอีกแล้วครับผมนาทีบาปครับตอนนี้ Lamine Yamal ลากไปลากไปแล้วก็เอ็ด crossing เปิดโมง gaming แล้วก็กระแทกเข้าไปแล้วก็โอ้โหเกือบเข้าครับผมพี่เสาหลวงพี่เสาช่วยเอาไว้ทันนะครับผมโอ้โหเมื่อกี้เกือบจะเป็นประตูที่เจ็ดแล้วแม่เจ้าเอาหลุดมาอีกแล้วครับผมดอกนี้ บึ้มโอ้โห หมดแล้วครับผมน่าจะหมดแรงแล้วครับผม ด็อกบาร์ครับผม ชนะไปที่ประตูหกต่อศูนย์ครับผมกับแมตช์นี้นะฮะโอ้โหโคตรมันเลยนะครับผมเปิดโหม่ง gaming ครับ พอได้ลองเล่นแล้วนะครับร่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ที่สองของโลกนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม สมแล้วล่ะครับที่เป็นที่สองของโลกนะครับผมนี่ครับจังหวะนี้ครับผมหลุดไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผมในแมตช์นี้นะครับก็จะพยายามตีเสมอได้นะครับก็อยู่ในช่วงท้ายๆคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมผมก็จะตัด highlight ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม และจังหวะนี้นะครับผมบอลมาเข้าเท้า Lamine Yamal อีกครั้งครับผมแล้วก็ลากไปทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็เปิดโหม่ง gaming ลูกนี้แล้วครับผมมึมโอ้โหเกือบเข้าครับผม อือหือ ก่อนจากกันไปนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับกับ Lamine Yamal นะครับร่าง เอท Crossing นะครับ Cross Specialist ร่างนี้นะครับผมก็ขอบขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบด้วยแล้วกันนะครับผมและเช่นเคยครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งการแชร์หนึ่งการติดตามนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปเลยแล้วกันนะครับผม กับ highlight ช่วงสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้ก็คลิปยาวหน่อยนะครับขอบคุณที่ดูจนจบแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ